กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวศิลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวศิลัดก็พาพ่อแม่พี่น้องอ่ามาหาสาวโสดอีกคนหนึ่งว่าซั่นซะเช่นเก่าเช่นเคยหั้นแหละก็บ่าวศิลัดก็มีหน้าที่อันติดต่อสาวโสดให้บ่าวโสดเนาะอืมตอนนี้บ่าวศิลัดก็อยู่ในเฮือนทางสาวโสดเนาะนี่ก็คือเฮือนเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮือนสาวโสดเฮานี่แหละง่ายๆพี่น้องเนาะอ่านี่นะอันนี้ก็เป็นเฮือนทางสาวโสดเฮาว่าซั่นซะอ่าเพิ่นก็อยากค่อนข้างแบบอ่า ทุกข์ยากในพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าเรื่องโสดปัจจุบันนี้อ่าเพิ่นเป็นสาวโสดแบบใดอ่ามีลูกแล้วบ่หรือว่าแต่งงานแล้วบ่าวสัตว์เองก็ยังบ่ทันรู้เนาะชื่อเสียงเรียงนามบ่าวสัตว์ก็บ่รู้เช่นกันพ่อพี่น้องอ่ะว่าง่ายๆก็ได้ก่อนอื่นก็อยากฝากเนาะฝากไว้พี่น้องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสลัดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวศิลัดหรือว่าหนุ่มโสดอยากได้เฟซหรือได้ไลน์ทางติดต่อของสาวโสดก็ทักทายเข้ามาในช่องของบ่าวศิลัดเด้อหรือว่า Facebook หรือว่า ไลน์ ของบ่าวศิลัดนี่แหละเดี๋ยวบ่าวศิลัดจะแจกให้ อ่าโอเคพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นอันเป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวบริษัทจะพาพี่น้องเข้าไปหาสาวโสดเฮาพร้อมๆกันเลยเนาะโดยสบายด
เอาสบายดี
อ่าสบายดี
น้องล่ะ
อ่า
โดย
โดย
อ่ะก่อนไว้ง่ายก่อนจะเข้าหาสาวโสดเฮาเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้มาคนเดียวพี่น้อง
โดย
โดย
นี่
อ้าว
นี่ผู้ใดเนาะนี่
สบายดีอันนี้บ่าวแหล่เคยลาว บี บี แอล เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเออ
อ่าเส้นเก่าเส้นเคยเนาะซั่นจ้ะอ่ามื้อนี้พี่น้อง
โดย
สบายดีทิดอองเด้อฝากเนื้อฝากตัวเด้อบ่ล่ะเด้อ
โดย โดยโดยโดยอ่าฝากติดตามเพิ่นเนาะว่าง่ายก็ได้
ทิดออง โดย
อ่าก็โอเคเนาะเข้าสู่สาวโสดเฮาเส้นเก่ามื้อนี้ก็ได้อ่าก่อนอื่นเนาะสาวโสดเฮามีชื่อว่าจังใดเนาะ
โดย
ชื่ออ้อ
โอ้
ชื่อสาวอ้อมีอายุจักปีเนาะ
สาวอ้อ
อายุสิบแปด เดือนสิบสองเข้าสิบเก้าแล้ว
โอ้สิเข้าสิบเก้า
โอ้ยใกล้จะฮอดวันเกิดเลยเด้
ก็ใกล้แล้วเนาะว่าง่ายก็ได้
โดยเดือน
ใกล้สิได้เป่าเค้กแล้วเนาะที่น้องเนาะเออบาลัดเป็นอะไรบา
เดือนสิมานี่
โดยโดยโดยอืมเป็นจังไดคุมื้อนี้เป็นโสดบ่หรือว่าจั่งใด
ลัด
โสด
ร้อยบ่นาง
อ๋อ
สวดร้อยบ่สาว
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่หรือว่านะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอา ห้าสิบบ่เอาได้ที่น้องบ่เอาได้เนาะบ่าวบุญลัด
ถือว่าโสดแท้เนาะโสด
ต้องสวดแบบร้อย
โสดแท้โสดอหลีเนาะ
โดยโดย
โดย
จั่งใดอันที่ผ่านมาเคยแต่งงานแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยจักเทื่อ
โดยยังบ่เคยเลย
อ่า การลมบ่าวเด้ซะเคยแล้วบ่
ลมบ่าวก็เคยอยู่
ก็มีแหน่เนาะว่าซั่นซะอ่า
โดย มีคนหนึ่งที่แบบบ่าวลาวนี่แหละ เพิ่นอยากลมกับเรา
โดยโดย
เราก็เปิดใจให้
โดย
แล้วบัดนี้มาคุยกัน
โดยโดย
คุยกันประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละ แล้วเพิ่นอยากมาหลิ้นนำ มาเห็นตัวจริงของเรา
โอ
โดย
้โดย
อืม
แล้วบัดนี้
โดย
เราก็ให้มา มากลางวันนี่แหละ มาเห็นตัวจริงเราแล้ว
โดยโดย
แล้วก็รับฐานะเราบ่ได้ แบบเราทุกข์ยาก ข้อยก็บอกว่า เจ้า เจ้าคุยกับข้อย เจ้าสิรับข้อยได้บ่แบบเราทุกข์ยากอิหยังประมาณนี้หั้นนะ
โอ้
โดยโดยโดย
โดย
โดย
ก็คือเพิ่นก็ปฏิเสธเลยบ่หรือว่าแนวใด
โดยเพิ่นปฏิเสธเลย เพิ่นก็เมือ เพิ่นก็มาหลิ้นนำจนประมาณก็บ่โดนดอก แล้วเพิ่นก็เมือเลยหั้นนะ
เป็นจั่งใดบัดนี้
อืม
ฮู้อยู่
ติดต่อยังติดต่อกันบ่
บ่
บ่าวบ้านใดฮะ
ขาดการติดต่อเลย
ฮู้บ่
คุมหก
กุมภกว่า
กลุ่มหก เอาแถวใกล้ๆของอันนี้แหละเนาะ
เออ
โดย
อืม
<laughs> คนเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs>
อีกอย่างก็เราก็เป็น
<laughs>
เป็นหมู่กันอีก
โอ
โอ
อีกอย่างก็เป็นหมู่กัน้เรียนนำกัน
้
เอ้า
โดยโดยโดย
อ่าอย่าเพิ่งต่อว่าง่ายกันให้ทางสาวโสดเนาะยับอ่าเพราะว่าแดดส่องเพิ่นเนาะ
แดดถึกเพิ่น
อ่า
อยากขยับมาหน้าก็ได้นะ
ยับบ่นั่งก็ได้เด้อ
ขยับขึ้นมาจักหน่อยโอ้เดโดยโดยโดย
อ่าโอเคเนาะอ่าเป็นไดอ่าที่ว่าฐะอันฐานะน้องจนบ่ว่าแนวใด
โดย
โดย
อ่าคำว่าจนนี่ภายในเรือนน้องนี่อันมีหยังบ่แบบอ่าขาดหั้นนะแบบบ่มีหยังโดยโดย
อืม ขาดเขินนั่นนะ โดย
ก็มีไฟฟ้า
บ่มีเนาะ
อ๋อไฟฟ้า
โดยไฟฟ้าบ่
ไฟฟ้ายังบ่ทันเข้า
ก็บ่มี
มี โดย
โดยโดย
มีหยังอีกนะ
มีหยังอีกมีหยังอ่าบอกมาเบิดเลยเนาะมีหยังอ่าโดยโดยที่จำเป็น
ที่ ที่จำเป็นนะที่จะต้องใช้แล้วเราบ่มี
รถรางพาหนะมีบ่รถจักรรถถีบเนาะ
รถจักรก็บ่มี
โอ
รถจักรก็บ่มีน้ำใช้แต่ละมื้อ
้
น้ำใช้มีอยู่ น้ำประปาเด้
อ๋อเพิ่น
โอ้
น้ำประปาเนาะค่าน้ำประปา
โดยน้ำประปา
ข้าวน้ำเด้นะข้าวน้ำเด้สะออ
ข้าวน้ำก็ซื้อกินมื้อละโลสองโลนี่แหละ
โอ
ซื้
้
โดย
อกินเนาะ
ก็
เฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
ว่าง่ายๆก็เนาะอ่าแจ้งให้บ่าวโสดรู้ก่อนเนาะเพื่อบ่ให้แบบอ่าเป็นการเสียเวลาของทั้งสองฝ่ายว่าซั่นซะ
โดย
อ่าแจ้งฐานะเพิ่นให้รับอ่ารับได้ก็คุยได้รับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะว่าแล้วก็ได้
แม่นโดย
อ่าโดย
โดยโดย
โดย
ก็คือเรือนเอื้อยเรือนทางน้องเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างแบบบ่ค่อยมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆก็เนาะ
อืม
อ่าเฮ็ดไร่นาตากร้าเป็นของตัวเองบ่
โดย ไร่นาตากร้าก็ของตัวเองยังบ่มี เพราะว่าเฮ็ดนากับแม่ใหญ่
อืม
อืม
แบบเป็นดองกัน
อืมเป็นของดอง
เฮ็ดของเขาเจ้าเนาะ
โดย
โอ
อ๋อแล้วแต่ละปีนี่เฮ็ดเพิ่นให้เฮ็ดบ่ข้าวกันแนวใด
้
เฮ็ดกับเพิ่นก็เพิ่นก็ปันให้กินอยู่
อืม
โดย
ปันให้กินนี่กุ้มจักเดือนเนาะ
ก็ ก็ ก็กุ้มประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละ บางทีก็บางทีก็สิบสอง
อืม
บางทีก็สิบห้า เพิ่นปันให้
อ๋อภายในเรือนน้องมีอยู่จักคนตอนนี้
อยู่เรือนน้องมีอยู่ห้าคน
ห้าคนก็
โอ้
โดย
คือเป็นอ้ายน้องแท้ๆบ่หรือว่าแนวใด
เป็นเอื้อยน้องแท้แท้
อ๋อ
น้องอ้อเป็นคนที่เท่าใดลูก
เป็นคนที่สาม
โอ้บัด
โดย
เอื้อยอ้ายเด้จ้ะ
เอื้อยอ้ายก็มีครอบมีครัวหมดแล้ว
โอ้ออกเรือนบ่
โดย
โอ้โดยโดยโดยบัดน้องเด้จ้ะ
น้องยังบ่มี
อืม
อยากมีอยู่บ่ซะ
อยากมี
อยากมีเนาะ <laughs>
อื ม
<laughs> เอ้าเว้าเรื่องอยากมีเนาะส่วนหลายอ่าทางสาวอ้อเนาะชื่อเพิ่นอ่าได้จำกัดอ่าหนุ่มทางใดเนาะแบบจะคุยเป็นพิเศษหั้นนะ
โดย ฝั่งไทย
อ๋อเพิ่นเน้น
โอ้
โดย
อ่าหนุ่มฝั่งไทยเดะ
ทาง ยู เอส เอ บ่มักบ่เนาะหรือว่าแนวใดเนาะ <laughs> เน้นแต่ฝั่งไทยบ่
ยู เอส เอ เพิ่นว่า
เอาบัดบ่าวลาวเลย
ฝั่งลาวก็ได้ขอแต่จริงใจก็
เออ
โอ
พอ
โอ้
โดย
จริ
้
โดยโดย
งใจแล้วก็อ่ารับอ่า
ในฐานะตัวตนเพิ่น
อ่าตัวตนของน้องเพิ่นนี่แหละ
โดย โดย
ก็คือเปิดใจคุยกันได้เนาะ
โอ้
โดย
โดยอ๋อ
อืมเรื่องอายุเด้ซะ
จำกัดบ่นะ
เรื่องอายุก็
อ่า จำกัดได้เนาะอ่าตามอันน้องอยากได้เลยหั้นนะ
จำกัดบ่ ตามน้องอยากได้เลยแม่นๆ
แม่น
มันจั่งแบบ
หกสิบบ่ ห้าสิบบ่ มักบ่รุ่นน่ะเนาะ
มักอยู่
โอ้มักอยู่
อ่า
ถือว่าโอเคอยู่ มักอยู่เพิ่นน่ะ
โดยโดย
เออ
หกสิบห้าสิบบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องก็คือเพิ่นน่ะมีแม่นว่าง่ายๆก็ขอโทษเนาะคันเพิ่นมีเมียจักหน่อยเพิ่นแพงได
โดย
แม่น
อ่าก็คือเพิ่นสิบ่ตบบ่ตีบ่ร้ายบ่หยังหั้นแหละก็คือเพิ่นสิแพงคือลูกคือเต้าหั้นแหละ
โดย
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 ว่าง่ายๆก็ดีไปอย่างหนึ่ง
แม่นแหละ
อืม
มักคนเป็นผู้ใหญ่บ่นะ
โดย
น้องอ้อโอ้มักคนเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
อืม
โดย
เป็นผู้นำโอ้โดยโดยบัดนี้อยู่เรือนน้องอ้อเนาะอันพ่อแม่ก็ยังอยู่บ่
โดย ยัง
โอ้
ทางพ่อแม่เพิ่นมีอายุจักปีล่ะ
พ่อแม่บ่
โดย
พ่ออายุหกสิบปลาย
อื
อืม
แม่อายุห้าสิบปลาย
ม โดยโดยโดย
อ๋อก็ถือว่ามีอายุพอสมควรเนาะ
โดย
โดยโดย
ว่าแล้วก็ได้
โอ
อื้ ม
บัดนี้ผู้ที่อยู่เรือนลูกสาวที่ใหญ่ก็คือมีแต่น้องอ้อบ่
โดยมีแต่น้องกับน้องสองคนน้องชาย
กับน้องๆโอ้ น้องๆนี่อายุประมาณเท่าไหร่ไปเรียนบ่หรือว่า
น้องอะบ่ได้เรียน ผู้หนึ่งน่ะไปเฮ็ดเวียก
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็เป็นใหญ่แล้วเนาะ
้
เพิ่นก็อยากหาเวียกเฮ็ด
แล้วทางน้องนี่เรียนจบข้างในบ่หรือว่าแนวใด
โดยโดย
บ่ น้องเรียนบ่จบ
เรียนฮอดไสเนาะ
อืม
ห้อง ป. ห้า
อื
อ๋อเพราะว่าเขาออก
มจบปห้าแล้วก็ออก
ออกมาหลายปีเดะพี่น้อง
โดยออกมา
โอ
โดย
อื้ม
เฮ็ดเวียกให้พ่อแม่
โอ้เฮ็ดเวียกช่วย
แล้วก็ไปหาเงินให้พ่อแม่ใช้
โอ
อ่าไปหาเงิน
้
โดย
นี่
ไปหาเงินอยู่ไสน้องล่ะ
โดย
หาเงินก็รับจ้างทั่วไปแบบมี แบบ อั่น เพิ่นจ้างแบบให้ไปเอาเด็กน้อย
โอ
น้องก็เลยแบบไปเอาเด็กน้อย
้
แล้วก็
ว่าง่ายๆเนาะฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
เฮ็ดงานไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ
อืม
พี่เลี้ยงเด็กเนาะฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น
โอ
โดย
้เออๆ
อ่าประมาณนั้นแหละแล้วทางงานสาวอ้อเพิ่นนี่เคยลงไปหาเงินนั่นฝั่งไทยอยู่บ่
เคยเทื่อหนึ่ง
อ่าเคยเทื่อเดียว
เคยมันก็บ่ฮอดกรุงเทพดอก แบบเคยไปเฮ็ดอยู่ธาตุพนม
อืมเฮ็ด
อืมก็
โอ้
งานหยัง
ใกล้ๆเนาะ
ยแถว
น้องล่ะ
เสิร์ฟ
ภาคอีสานเรานี่แหละเนาะ
ฝั่งโดย
อาหาร
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้เฮ็ด
เนี่ยคนละฟากอันแม่น้ำโขงเรานี่แหละ
โดย
เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารบ่
อ่า
มันบ่ได้เป็นร้าน
โอ้
ร้าน มันเป็นหาด
เป็นหาด
โดย เป็นหาด
กลางทะเลเอ่อกลางคลอง
กลางทะเล
เออ
เนาะว่าสิว่าผิดขอโทษขออภัย
โอ
กลาง
้
นำเนาะ
โดย ๆ
โขง
กลางโขงเนาะว่า
โอ้
โดย
ง่ายๆก็ได้
โดยโดยโดยเป็นจั่งใดไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นก็
อืม
โอ้ย เวียกหลาย หนักแรงอีหลี
โอ้
อ่า
แบบน้ำก็กัดตีน
ว่า
โดยโดย
โดย
เพิ่นเวียกหนักเวียกหลายอ่า
เฮ็ด
โดย
มีหมู่หลายคนอยู่บ่เฮ็ดนำกันน่ะเนาะ
ก็มี มีหลายคนอยู่เฮ็ดนำกัน
อืม
อืมเป็นใดเถ้าแก่
โดย เถ้าแก่ก็ ก็ใจดีอยู่
อ๋อโดยโดย
เรื่องใจดี แบบของอยู่ของกินนี่
โดยโดย
โย เพิ่นให้กินน่ะหลาย แต่ว่าให้เงินนี่ก็ส่วนน้อย ก็
อืม
บางทีก็ได้น้อย บางทีก็ได้หลาย
โดยโดย
โดย
อืมเพิ่นก็อาจสิให้ตามรายได้เพิ่นเนาะ
โดย
อ่าโดยโดย
น้องได้มื้อหนึ่งเท่าใด
มื้อละสามร้อย
วันเท่าใด
บางทีก็สองร้อย
วันละสามร้อยบาทสองร้อยบาท
กินอยู่จั่งใดไปอยู่นำเพิ่น
โดย กินอยู่นำเพิ่นเลย
อ๋อ วันสองสาม
โอ
บางที
้
ร้อย
ก็
สามร้อย
บางทีก็เราซื้อ
สมควรอยู่เนาะ
โดยสมควร
เราซื้อกินเอง
บางทีก็ซื้อกินเอง
โดย
อืมน้องอ้อเฮ็ดได้โดนปานใดไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ห้าเดือน
ห้าเดือน
โดย
เป็นจั่งใดจั่งคือว่ากลับมาบ้านเรา
อ้าว เขาเจ้าปิดหาด
โอ
อ้ืม
ปิดหาดเนาะ
โดย
ปิดหาดคือปิดเจ้าของกิจการปิด
เบิดช่วงท่อง
โดย
โอ้
เที่ยวเนาะ เบิดช่วงอันนั้นแหละ
โดยโดยโดย
โดย
อืมแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้กลับมาบ้านไปมาด้นแล้วบ่นี่มาจากบ้าน
มาประมาณได้ห้าเดือนหกเดือนนี่แหล้ว
มาจาก โอ้กลับมาจากเฮ็ดเวียกห้าหกเดือนแล้วโดย
โดย อีกอย่างก็แบบเราก็บ่อยากกลับมาดอก แบบอีกอย่างก็แบบมีหลายคนอยากให้ อยากได้เราไปเฮ็ดเวียกนำ แต่เราบ่กล้าไป อีกอย่างเราก็เคยไปครั้งแรก
โอ้โดยโดย
โดย
ชวนน้องไปเฮ็ดงานนำนี่บ่
โดยอีกอย่างน้องก็ย้านอีก น้องก็บ่มีบัตรอีกอย่างหั้น
อ๋อ
โอ้โดยโดย
นะ
คือน้องไปนี่ให้ใดขี่เรือไปบ่
น้องลักไป
ลักไปโอ้
<laughs> บ่ย้านตำรวจจับบ่เนาะลักไปเนาะ
ย้าน ย้านแรงอีหลีแบบ
อ๋อ
มันอยู่ อยู่พู้นน่ะมันก็มีคนแบบอิจฉาน้องอยู่ น้องก็คิดย้าน
โดยโดย
อิจฉาบ่ย้านเราได้ลื่นได้เรือเขาเนาะโอ
อืม
โดย
้แนวนั้นก็มีเนาะคนเราเนาะ
คำ
น้องก็
บ่าวลัดเนาะ
โดย
ไปถูกกฎหมายอยู่ไปน่ะ
โอ้
แบบเขาให้คนลาวไปธาตุพนมหั้นนะ ไปทางนั้นแหละกลับ
โอ้โดย
อืม
มาได้ แต่ว่านอนอยู่พู้นนอนบ่ได้หั้นนะ
โดยโดยโดย โดยโดย
ถือว่า
อืม
แต่ก็ส่ำว่าลักไปหั้นแหละเนาะ
น้องฮะ ถือว่าน้องมานอนอยู่ฝั่งลาวบ่หรือว่าแนวใด
บ่ นอนน้องนอนอยู่พู้นเลย
ความหมาย
นอนอยู่ในหาดเลยบ่ได้ไปไส
อืม
คำว่า
โดยโดยโดย
ไปก็บ่ถูกก็อ่าบ่ถูกก็แม่นอยู่เนาะแต่ก็บ่ถึง
โดย
อืม
ขั้นว่าอ่านไปไกลจากฝั่งลาวเราเนาะ
โดย เราไปน่ะ
อา
เจ้าของร้านน่ะก็เรื่องใจดีน่ะเพิ่นก็ใจดีอยู่ แต่เพิ่นเว้าบ่ม่วน เว้ากับน้องนี่ก็บางทีก็เว้าม่วน
อืม
บางทีก็เว้าบ่ม่วน
อืม
แล้วแต่อารมณ์เพิ่นบ่
โดย โดย
เป็นเจ้บ่ล่ะเฒ่าแก่
<coughs> เป็นเถ้าแก่แบบเป็นคนเฮ็ดอาหาร
อ๋อ
โดย อีกอย่างก็ลูกเลาก็ใจดีกับเรา ลูกเลาก็
โดยโดย
บางทีก็แบบคนส่วนนอกแบบเอื้อยน้องเขาหั้นแหละ เพิ่นน่ะแพงเราอีหลี
โดย
เราก็ยอมรับเพิ่นแพงเรา
โดยโดย
โดย
อันน่ะน้องหลาน้องอ้ออันน้องไปเฮ็ดเวียกค่าใช้จ่ายทางบ้านเด้ซะบัดนี้ผู้ใดเป็นคนให้เงินให้หยัง
แบบหาเงินส่งพ่อแม่
หาเงินส่งพ่อแม่บ่เป็นจั่งใด
เราผู้เดียว
โอ้ตอนไปแม่นน้องอ้อเป็นคนส่งเงินมา
อาผู้เดียวเลยเนาะ
โดย
บัดนี้หลังจากน้องอ้อกลับมาเด้
อีกอย่างก็เนาะคิด น้องอ้อกลับมาก็ได้เงินก็บ่หลายดอก
โดย
เด้อ
อืม
อืม
สมมุติเราไปเฮ็ดเวียกนี่ทิดหนึ่ง ทิด ทิดแต่ละมื้อนี่ทิดหนึ่งนี่สิได้พันห้าบางทีก็พันหนึ่ง
โดยโดย อ๋
โดย
อืม
อ
บางทีก็เราเฮ็ดเวียกเนาะได้พันหนึ่งเราก็โอนมาให้แม่เราหมดพันหนึ่ง
โดย
ได้พันห้าเราก็โอนมาให้แม่หมดพันห้า อีกอย่างก็อยากให้พ่อแม่วิดหนี้วิดสิน เพิ่นเป็นหนี้
แล้วทางน้องนี่เอาเงินไสซื้อกินบัดนี้ให้พ่อแม่เบิด
ก็ใช้ทิป
อ๋อมีทิป
อืม
แบบเพิ่
ให้บ่
ได้ทิป
อ๋อมีเงินทิปเงินน่ะเนาะ
นเพิ่นเห็นเราแบบคนไทยเพิ่นเห็นเราแล้วเพิ่นว่าเป็นตาแพง
อ๋อ
อุ๊ย
อ๋อ
หนูมาจากไหน เราก็ว่า เราว่าเป็นคนลาว อุ๊ย คนลาวน่ารัก
โอ้
เขาก็ดีใจที่เพิ่นญ้อง
อ๋
โอ
โดย
อโดย
้โดยโดย
โดย
ก็ส่วนหลายเนาะว่าง่ายๆเพิ่นก็อ่าแขกฝั่งนั้นก็ใจดีพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นก็ให้ทิปนำแหน่ โดย
อืมก็คือเหตุผลที่มาก็คือเพิ่นปิดกิจการ
โดย
อ๋อ
บาดนี้สิบ่ไปแล้วหาดแฮ่งยอม
เนาะ
อืม
บ่ไปไทยเนาะ
อีหลีคันสิไปไปกรุงเทพพู้น
บ่ไปไทยบ่โอ้บ่ไปบ่อนเก่า
ก็คือบ่ไปหม้องหม้องเก่า
โดย
โอ้อยากย้ายบ่อนแล้ว
ย้าย
โดย
โอ้โดยโดยโดย
บ่อนไปอยู่กรุงเทพเนาะอ๋อนึกว่าจะ
โดย
เปลี่ยน
บ่อยากไปไทยแล้ว <laughs> เออบ่แล้วเกือบเข้าใจผิดเมื่อกี้เนาะอืม
<laughs> ก็บ่แม่นเนาะ เพิ่นอยากว่าง่ายๆเพิ่นอยากเปลี่ยนงานว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
อา
โดย
เนาะ งานก็มีบ่อนดีบ่อนบ่ดีหั้นแหละว่าง่ายก็ได้
โดย
อ่า โดยโดยโดย
อีกอย่างก็แบบ
เอาปัด โอ้
อยู่พู้นก็มีคนอิจฉาเรา เห็นเราแล้วแบบบ่มักเราว่าซั้นนะ ก็ส่ำคนก็ส่ำเรานี่แหละ
อืม
แล้วเพิ่นน่ะมีผู้บ่าว มีผู้บ่าวเป็น มีผู้บ่าวในนั้นแหละ แบบเพิ่นน่ะเป็นเจ้าของร้าน เป็นหลานเจ้าของร้านผู้
อืม
ผู้บ่าวนะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
ผู้บ่าวเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะย้านข้อยเอาผู้บ่าวเพิ่นน่ะ โอ๊ย ขนาดผู้บ่าวคนลาวข้อยยังบ่เอา ข้อยว่าซี้แหละเขาตั๋ว
โอ้
<laughs>
ข้อยก่อน ก่อนข้อยสิบ่เอาเขาน่ะ
โอ
เพิ่นหวง้ ว่าซั่นซะเนาะ
เออเพิ่นละหวงข้อยละ
อืม
อั่น แบบ แบบผัวเพิ่น ผู้บ่าวเพิ่นน่ะเป็นแบบ
อ่าเว้าเว้าเว้าได้เลยเนาะ
เอาเรื่อยๆน้องล่ะโดย
อ่าเป็นแบบใดผู้บ่าวเพิ่นน่ะ
เป็นแบบ แบบ
หัวงูบ่หรือว่าจั่งใด
เป็นพ่อครัว
โอ้ พ่อครัวนึก
พ่อครัว
เป็นพ่อครัว
นึกนึก
โอ
โดยเป็นพ่อ
ว่าหัวงูอยู่ดอก
้ เป็นพ่อครัวเนาะ
เนาะ
โดยแล้วแบบ
เป็นพ่อครัว
มันยัง
แบบเอา เอาอาหารออกแล้วให้น้องอะ แบบเอาเสิร์ฟออกหั้นนะออกไป
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
ให้อั่นลูกค้าโดยน้องก็จับเสิร์ฟนำเนาะ
อืม
เขาถามเราก็ตอบแม่นล่ะวะ
โอ้
โดยอัน
เพิ่
แบบ
นี้คือ
นน่ะอยาก
ต้องแม่นเนาะ
อยากอิจฉาน่ะว่าซั้น อยาก
ถ้าเฮ็ดงานบ่
อืม
ตีเออ
ตอบบ่ถามกันนี่เฮ็ดนำกันได้บ่บ่าวแหล่
โอ้
โดย
โอ้บ่ได้
บ่าวอ่อง
เราผัด
แหล้ว
บ่ได้บ่ได้ดอกเนาะ
เป็นคนมักเว้า มักหัว มักปาก เราก็เลยแบบถามเขาก็แบบ
<laughs> อืม
เราเบิ่งอ้ายแล้วคือมักเราแล้วเราบ่มักเรา
อ้ายน่ะสนใจเจ้าประมาณนั้นบ่
โดย แล้วเราบ่เอาดอกเห็นว่าก็ดายเนาะ
โอ้เบิ่ง
เพิ่นเพิ่
อืม
โดย
นก็ปลื้มหั้นแหละเนาะเห็นคนลาว
โดย
อ่า
เนาะ เป็นตารักตาแพงเพิ่นก็
โดยโดย
โดย
ปลื้มหั้นแหละ
ขยันอีกว่าง่ายๆ
แม่นแหละ
โดย
อา
น้องเป็นคนเอาการเอางานน้องอ้อคนดุคนมัน
อืม
คนสู้ชีวิตกับคนหันหาแข่งกับชีวิตมันต่างกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นแม่น
โดย
คือเพิ่นนี่อ่าทางครอบครัวทุกข์ยากเนาะก็สู้ชีวิต
โดย
แม่น
เพื่อ
โดย
สู้ชีวิต
หาเงินมาหาให้พ่อแม่นี่แหละ
โดย
แล้วก็ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
เพื่อจะได้เงินได้คำมาส่ง
โดย
ว่าเพิ่นไปอิจฉาหาแต่ว่าอันน้องเพิ่นนี่อยากเอาอันผู้บ่าวเพิ่น
อืม
แม่น
โดย น้องบ่เอาดอก
<laughs>
อือฮึ
บ่าวรัฐก็เคยเป็นบ่เนาะ
แต่มีผู้บ่าวคนไทยชวนน้องไปน้องยังบ่ก
บ่บ่เคยเนาะบ่เคยเนาะ
<laughs> โดย
ล้าไปน้อง
โดย
โอ
ย้าน
้
โดย
อืม
น้องบ่กล้าไปอีหลี
เป็นจั่งใด อืมแล้วเรื่องอัน
แบบเขาเห็นเราดุ
เนาะภายในเรือนของน้องเพิ่นนี่แหละแบบมีหนี้มีสินบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะปัจจุบันนี้นะ
โดย
มี
อืม
มีแหละน้องจั่งดิ้นรน
อ
อืม
ื
ถ้าบ่มีน้องบ่ดิ้นรนดอก
ม อ่าการก่อนจะ
โดย
โดย
มาเป็นหนี้เป็นสินนี่น้องเอาเงินไปหมุนหยังน้อ
ก็แต่กี้ก็มีไฟอยู่เรือนนี่แหละ แล้วบัดนี้พ่อแม่ก็ยืมเงินว่าซั้นซะ
อ๋อ อืมโดยโดย
ยืมเงินทาง ทางนอกกู้ระบบอิหยังนี่แหละ แล้วก็บัดนี้แบบ
อืม
มันกู้นอกระบบ
ค่าน้ำ ค่าน้ำค่าไฟมันก็แพง โดย แล้ว
โดยโดย
ยืมแบบยืมเข้าไผเลยบ่
บัดนี้ก็ ยืม บ
หลักๆเลยบ่
่
หรือว่าจ่ายแต่ค่า
ยืม
ยืมมาใช้
ไฟซื่อ
มาใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหล้ว
โอ
อ
โอ้
ยืมมาใช้ในชีวิต
ืม
มาใช้จ่าย
ประจำวันว่าซั่นเนาะ บ่าวรัฐ
โดย
โดยโดย
เนาะโอ
โดย
แม่นๆ
้
อีกอย่างก็พ่อเราก็หาเงินบ่ทันว่าซั้นซะ
โดย
โดยอีกอย่างเพิ่นก็ไปยาม
อืม
ไปเป็น รอปภ. อยู่ตลาดจีนตอนนี้ก็
โอ้
โดยอีกอย่าง
ปัจจุบันนี้ยังเฮ็ดคือเก่า
โดย
อายุหกสิบ
โดย
ปีบ่
อืม
ถือว่าสู้ชนเนาะพ่อเพิ่นก็เนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อายุหกสิบปีเนาะ
โดย
สู้สู้สู้
โดย
อ่าเอา
น้องอ้อ บัดนี้น้องอ้อผู้ที่หาเงินได้หลังจากน้องอ้อกลับมาคือในนี้เนาะค่าใช้จ่ายแม่นผู้ใดเป็นคนรับบัดนี้
แม่
แม่เป็นคนหาเงินเข้า
โดยแม่เป็นคน บ่ แม่เป็นคนใช้จ่าย เราเป็นคนหาเงิน
บ่ปัจจุบันที่น้องอ้อมาแล้วเนาะผู้ใดหาเงินเข้าในช่วงนี้
พ่อ
โอ้เป็นรายได้หลักๆมันของพ่อเนาะ
แบบคือพ่อที่สุด โดย
โอ้
แบบน้องก็อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่แต่ก็บ่มีรถไป อยากไปเฮ็ดเวียกตลาดจีน
รถจักรเขาก็บ่มีเนาะ
โดย ถ้าน้องก็มี มีเวียกมีงานก็แบบ คือช่วงนี้ก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
โดย
อืม
โดย น้องก็บ่ได้สู้อยู่เรือนดอก ไป น้องไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
โดย
โดย
อืมมื้อนี้ได้บ่ได้ไปบ่ทำพระ
มื้อนี้บ่ได้ไป แบบมีสาวแก้วเพิ่นโทรมานัดว่ามื้อนี้เจ้าบ่ต้องไปไสเด้อ เอื้อยสิเข้าไปหา
โอ้โดยโดยโดยโอ้
โดย น้องก็เลยบ่ได้เมี้ยนเรือนเลย เรือนก็เลยรก
<laughs> โอ้ปกติถ้ามานี่จะบ่เห็นน้องอ้อได้เนาะโอ
โดย โดย เพ้ราะว่าน้อง
ถือว่าโชค
โดยโดย
อ้อบ่ได้บ่ได้
ดีเนาะมื้อนี้เนาะบ่าวศิลัดเนาะ
ถือว่าโชคดีทาง
บ่ได้สู้อยู่เรือน
เฮามาถึกมื้อ
บ่าวศิลา
แล้วก็
ได้บัดนี้
บ่าวอ๋องเนาะมื้อนี้ถือว่าเฮาก็โชคดีเนาะมาพบพ้อน้องเพิ่น
โดย
โดยๆเอ้าว่าง่ายๆก็
โดย
อ่าโดย
เนาะทางน้องเพิ่นก็เปิดใจว่าซั่นซะ
โดย
โดย
อ่ามีช่องทางการติดต่อบ่หรือว่าแนวใด
มีอยู่
อ่ามีบ่มีก็เดี๋ยวอั่นบ่าวศิรัตน์สิขอเอาหลังไมค์เด้อ
โดยโดย
ว่าง่ายๆก็ได้เอ้าได้น้องเราถูกแดดอีกแล้ว
โดย
<laughs> อ่ายับได้ยับได้เนาะ
ถูกแดดอีกแล้วบ่
โดยยับได้รถบ่เป็นหยังเออ
โดย อืมร้อนได้ถูกแดดบ่ว่าไผพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าให้ถูกแดดแต่ตอนเฮ็ดเวียกซะว่าง่ายๆก็ได้
อืมเอาตอนเฮ็ดเวียกยังมีแนวกั้งแนวอัดเด้บ่ลัดเด้แต่ว่านั่งนี่ถูกแดดนี่มันอยากร้อนเด้เนาะเออ
โดยแม่นแหละ โดยโดยนั่งอยู่กับที่เนาะ
โดย
อืมเป็นจั่งใดสมมุติว่าเนาะอ่าเปิดใจไปแล้วอ่ามีหนุ่มสนใจทางน้องนี่แหละอ่าอยากโอ้ลมอยากคุยแล้วก็สมมุติว่าคุยกันแล้วถูกอกถูกใจเนาะอยากชวนน้องไปอยู่นำนี่น้องว่าแนวใดเนาะ
น้องก็บ่กล้าไป
บ่กล้าไป
แบบเอาคุยถูกอกถูกใจกันแล้วได้
ก็อยาก ก็อยากคุยคุยกันไปเบิ่งก่อน
อ่า โดย
โดยว่าเพิ่นสิรับฐานะเราได้บ่
ก็คุยกันจั่งขั้นต่ำเนาะ
อิหยังประมาณนี้
อยู่ประมาณน่ะคุยกันจักสี่ห้าเดือนหรือว่าปีนะถูกอกถูกใจกันแล้วแล้วเพิ่นอยากชวนน้องอ่าไปอยู่นำแต่ว่าไปอยู่นี่ต้องแบบอ่าแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหั้นนะ
ถือฮีตของประเพณีเรียบร้อยนะประมาณนี้
อ่าโดย ก็คือความหมายว่าน้องสิอยู่นำแม่บ่หรือว่าออกไปอยู่นำเรือนนำอ่าทางบ่าวเพิ่นหั้นนะ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้
อื
โอ้ไปมาหาสู่เนาะเพิ่นมักว่าจังเนาะ
ม
โดย
โอ้
ว่าง่ายก็เพิ่นเป็นเคยเป็นเคยย้อนเนาะ
โดย
อืม
แม่นบ่
แม่นเคยย้อน
เขาสิไปทางพุ่นบ่ทิ่มทางนี้เนาะเนาะ
อ่า
โดยอีกอย่างก็
เขาสิ ไปทางนี้บ่สิทิ่มทางพุ่นอีกอะเนาะไปมา
โดย
โดยก็
หาสู่กันเพิ่นว่าจังซั่นโดยเอ้า
ไปมาหาสู่กัน อ่าหรือว่ามาสร้างบ้านหลังใหม่อยู่นำกันได้เนาะ
ให้ใหญ่กว่าเก่าบ่ว่าลัดบ่
โดย
โดยอ่าเติมเติมเนาะเนาะ
เออ โดยโดย
อืมน้องเพิ่นจักแดดเด้อพี่น้องเอ้ยแสงแดดนี่ก็บ่เป็นใจเนาะว่าง่ายก็ได้
โดย
อืมแล้วน้องอ่ะมีอันอ่าว่าง่ายๆก็ได้วางแผนอนาคตไว้อยู่บ่ว่าอ่ามีสิว่าอาชีพข้างหน้านี่สิเฮ็ดหยังบ่หั้นนะเป็นของตัวเอง
โดย
คิดไว้ในใจนะ
ก็อยาก ก็อยากลงไปไทย ลงไปหาเงินอยู่กรุงเทพไปให้พ่อแม่ใช้
อืม
อืม
โดย
น้องอยากเฮ็ดหยังบ่แบบไว้นะในอนาคตเวลากลับมาจากหาเงินบ่แล้ว
โดย
จะมีกิจการหรือว่าอยากเปิดร้านเปิดหยังบ่อิหยัง
อ่า ง่ายๆก็
เปิดร้านบ่เป็นร้านเสริมสวยบ่เนาะแบบผู้หญิงมักเนาะถนัดเนาะ
ประมาณนี้
อ่าก็คือความฝันหั้นนะ
หรือว่าร้านหยังเออ
ความฝัน
อ่า
โดย
เออ
อยากเฮ็ดหยังบ่
อยาก ก็อยากเปิดร้านนั่นแหละ
โอ้
โดย
เปิดร้านหยังเนาะ
เปิดร้านขายเครื่อง
โอ้
โดย
ร้านเครื่องเนาะ
อืม
อืม
เปิดร้านขายเครื่องย่อยแม่นบ่
ก็คือ
โดย
อืม
ก็คือเนาะหลังจากสมมุติว่าน้องได้ไปหาเงินเนาะอ่ามิดหนี้มิดสินว่าซั่นซะ
โดย
อ่าก็คืออั่นพู้นแหละเนาะเพิ่นก็มีอันธุรกิจของเพิ่นอ่าฝันไว้ก็คือร้านเปิดร้าน
โดย
ก็อยากให้น้องสู้ต่อไปเนาะก็เพื่อแบบว่าซี้แหละอ่าเพื่อสิได้ไฟฟ้า
โดย โดย
อ่าหรือว่าอ่าซ่อมแซมเรือนไปนี่แหละ
โดย
อ่าพ่อพี่น้องทางทางครอบครัวน้องเพิ่นก็บ่ค่อยมีเนาะอืมไร่นาตากร้าก็ข้าวคุมื้อนี้ก็ซื้อเอา
โดย โดย
บ่
เป็นแนวซื้อเนาะบ่าวลัดเนาะ
มีแต่แนวซื้อ
มีแต่ซื้อหมด
อ๋อ
ของก็แพงคุมื้อนี้
ใช้จ่ายหมด
แม่น
อืมเนาะเอ้าแต่ละมื้อนี่ข้าวกับน้ำก็หยังแต่ละมื้อนี่
ก็กินข้าวกับทอดไข่
โอ้
อ๋อทอด
ไข่มันหน่วยเท่าใดคุมื้อนี้เจ้า
สองหน่วยห้าพัน
สองหน่วยห้าพัน
ซื้อ ซื้ออีกได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่น้องล่ะสัตว์เลี้ยงมีบ่บ่มีเลย
โดย บ่มี บ่มี มีแต่แมวตัวหนึ่ง พ่อเอามาแต่ตลาด
อื
แมวน้อย
ม
โอ
บ่
โดย
้
แมวน้อย
อ่า
อืมๆๆเป็ดไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้ซื้อ
มันอยากข้าวอยู่ตอนนี้
โดย
เราก็ยังบ่ได้กินข้าวเลยผู้เจ้าของก็
อ๋อเราก็ลืมถามได้นะ
อืม ข้าวสวยนี่ก็บ่
โดย
<laughs> คุยกันเพลิน
ยังบ่ได้กินข้าวสวยเลยบ่นี่
ยังเลย
น้องล่ะโอ้เนาะ
อืมตายเนาะ
ตายๆขอโทษหลายๆทางทีมงานเราก็บ่ได้ถามเพิ่น
ได้จำเจ้านี่ มาจนว่าอันน้องเพิ่นบ่ทันกินข้าวบัดนี้
บ่าวลัดบ่ได้ซื้อหยังมาฝากบ่บ่าวลัดเนาะ
<laughs>
โอ้มามา
หากะมาเด้เนาะหากะมาเด้เออครั้งแรกก็บ่ทันได้รู้
มาครั้งแรก อืมก็เลยบ่ได้รู้ว่าน้องเพิ่นนั่น
ก่อนที่เราสิไปเกี่ยวข้าวรับจ้างก็อีกอย่างก็อิโตนพ่อนะ
อันใดเนาะ
อืม
โดย
อืม
โดย
อีกอย่างก็พ่อก็ไปเฮ็ดเวียกมา เลาก็เฮ็ดเวียกหนักเนาะ
โดยโดย
เลาก็เฮ็ดเวียกหมดคืน ยามหมดคืนสอดแจ้งอิหยังประมาณนี้น่ะเลาก็
อืม
โดย
อดหลับอดนอน
อ๋อ
โดยเราก็หลิโตนเพิ่น อิโตนเพิ่น
อืมเพิ่นก็
โดย
อืม
อายุหลายแล้วเนาะ
โดย
โอ้ยโตนบ่ได้เนาะ
อีกอย่างก็น้องก็ โอ้ย ถ้าจำเป็นก็สิออกไปเกี่ยวข้าวอยู่นาพู้นแหล้ว
โดย
อื
อีหลีหั้นใด
มแล้วทางพ่อไปเฮ็ดงานอยู่ตลาดนี่เพิ่นไปแบบใดย่างไปบ่หรือว่าแนวใด
ขี่รถถีบ
บัดรถถีบเรานี่
โดย
อ๋อมันจักกิโลไปนี่
โอ้จักกิโล
<laughs>
ประมาณสามบ่ได้สามหรือสี่บ่ได้เนาะน้องหล่ะ
เนาะน้องเนาะรู้อยู่บ่
แต่บ้านน้องไปนี่
โดย
จากบ้านน้องไปนี่
<laughs>
ถ้าบ่แลเคยกายไปไกลมามาเพื่อแต่ตลาดมาฮอดนี่ก็ไกลเติบได้อบ่าวลัดเอ้ย
สามสี่กิโล อ๋อ
ไกลเติบบ่
ตลาดใดหั้นตลาดจีนพู้นบ่
ตลาดจีน
เป็นตลาดใหญ่เลยเนาะตลาดใหญ่ของ
อ๋อโธ่
โดย
เซโน
โดย
อ๋
ประมาณห้ากิโลพู้นได้บ่าวลัดเอ้ย
โดย
อโตะ
ตลาดใหญ่เมืองเซโน
อ๋อ
โดย
โอ้ก็พุ่นล่ะ
เอาแหละอั่นขี่รถถีบไปไหวบ่เจ้า
บ่แลคือสิบ่ขี่แล้วรถถีบ <laughs> คือสิยอมแพ้แหล้วบ่าวลัดเอ้ยเออ
อายุยังหนุ่มยังแน่นเนาะเพิ่นยังยอมเลย
โดย โดย บ่ไหวแล้ว
ทั้งอ่าทางพ่อเพิ่นอายุหกสิบปียังสู้บ่ให้ได้เนาะคันบ่เฮ็ดก็บ่มีว่าซั่นซะ
โดย
โดย
อืมก็สู้ๆเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าสู้ไปนำกันหั้นแหละ
สู้ๆไปนำกันนั่นแหละน้องอ้อเอ้ย
โดย
โดยโดยโดย
โอ้ก็น้องอ้อนี่มีหลายๆช่องที่มาถ่ายน้องอ้อแม่นบ่
โดย
โอ้น้องอ้อก็ได้ฝากช่องทางติดต่อไปแม่นบ่
โดย
ก็มีหนุ่มๆเข้ามาร่วมอยู่บ่น้องอ้อตั้งแต่เปิดใจมานี่
ก็มี ก็มีหลายคนอยู่ที่ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิจริงใจกับเราหรือบ่ แบบอีกอย่างเพิ่นก็มาเป็นกำลังใจให้
โอ้โดย
โดย
โดย
โดยโดย
อ่ะโอเคเนาะแบบว่า
มาในรูปแบบเป็นกำลังใจเนาะ
โดย
ก็ดีอย่างพ่อพี่น้องอ่
อืมโดย
โดย
า
โดยโดย
ก็เพิ่นก็อีต้นเอ็นดูสงสารน้องเพิ่นนี่แหละ
โดย
ก็ว่าง่ายๆก็ทุกข์ยากขาดแคลนแหน่เนาะ
โดย
โดย
ก็เป็นสาวโสดแบบว่าอันยังมียังบ่พร้อมว่าง่ายๆก็ได้
โดย
อ่าเนาะอืมอันนี้แหละว่าง่ายก็มื้อนี้ก็เรื่องราวของเพิ่นก็
เรื่องราวของอ้อ
บ่าวศิลัดบ่าวอันกินอ๋อง แล้วก็บ่าวแหล่เคย
มา
โดย
ลาว บี บี แอล เนาะก็รับรู้ไปพร้อมกันแล้วซะ
โดย
โดย
ซึ่งน้องเพิ่นก็อ่าบอกกล่าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องต่างๆก็ได้
โดย
โดย
ฝาก
อ่ะมีหยังสิถามน้องเพิ่นอีกบ่
ฝาก
เอ้า
อยากถามน้องว่าน้องอ้อเนาะอยากฝากหยังบ่ถึงหนุ่มๆอะนะที่จะเข้ามาโอ้ลมน้องอ้อในหลังจากที่ทิดอ๋องแล้วก็ทั้งบ่าวลัดทั้งบ่าวซีแหละเนาะได้ปล่อย
อ่า
ก็อยากฝากอยู่นี่แหละเนาะ
คลิปลง
อ่าฝากได้เลยเนาะ
โดยอ่ะเว้าเลยน้องละ
ถ้าอยากเข้ามาลมกับน้องก็ ก็ขอให้ผู้จริงใจและจริงจัง แล้วก็รับฐานะเราได้ประมาณนี้
อืม
โดย
ก็คือฐานะของน้องอยู่ในระดับอ่า
ทุกข์ยาก
ทุกข์ยากเนาะอื
โอ้ถูกยากโดยโดย
โดย
ม
โดย
โดย
อ่าฝากหนุ่มๆเด้อให้ตกใจกันพ่อพี่น้องเอ้ยอืมบ่แม่นว่าทุกข์แล้วสิหลีกเลี่ยงทุกข์หรือจนรวยหรือจนก็คนคือกันเนาะ
เนาะ
โดย
ว่าง่ายๆก็ได้อ่ามนุษย์มนาเฮาเนาะ
แม่นแม่นโดย อ่ะ เอ่อเข้ามาด้วยแบบความหักแบบ
โดยโดย
น้องสาวหรือว่าลูกสาว
โดย
ได้หมดเนาะน้องหลานเนาะ
ได้หมด
เออหรือจะเป็น
โดย
โดย
คู่หักก็เออแล้วแต่แม่นบ่
โดย
โอ้ลมได้บ่ได้เออบ่ได้ว่าหยังอ้าวน้องอ้อ
โดย
เอา
ก็
เนาะปิดท้ายนี้บัดนี้ขอถามครั้งสุดท้ายว่าซั่นซะ
เอา โดย
สมมุติว่าหนุ่มโสดบ่าวโสดเฮานี่เป็นพ่อฮ้างแม่ฮ้างอ่าพ่อฮ้างมานี่น้องว่าจั่งใดเขาอบรมน้องนี่อ่ามีลูกติดอันลูกหนึ่งบ่หรือว่าลูกสองนี่แหละส่วนหลายเนาะ
น้องอ้อสิรับได้บ่เนาะ
ก็คุยได้
โดย
ได้
ก็คือได้เนาะ
โดย
อ่า
รับได้
โดย
รับได้ชัดเจนพ่อพี่น้อง
โดย
เอา
อ่าก็โอเคเนาะบ่ชัดก็บ่ถามหยังหลายแล้ว
ฝากถึงหนุ่มๆ อืม
โดย
อ่าฝากไปแล้วอ่ะโอเคพ่อพี่น้อง
โอเคไว้ไปน้องเอ้ย
โดย
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวศิลัดบ่าวทินน้องหรือว่าบ่าวแหล่เคยลาวหรือว่าน้องอ้อเนาะก็สิโจะ
โดย
โดย
คลิปเพียงส่ำนี้ว่าซั่นซะ
โดย
อ่าก็รบกวนเวลาน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรฮะมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าน้องเนาะ
โอเครบกวนเวลาน้องหลายแล้ว
โดย
สบายด
สบายดีน้องอ้อ
สบายดีีโดย
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องซึ่งบ่าวศิลัดก็ได้เข้าไปหาสาวโสดเฮาเป็นที่เรียบร้อยว่าซั่นซะเนาะอ่าซึ่งสาวโสดนะครับเป็นสาวโสดแบบว่าอ่าก่อนนั้นทุกข์ยากแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าซึ่งน้องเพิ่นเองก็เคยล้มบ่าวคนหนึ่งเนาะเป็นบ่าวลาวนี่แหละก็คืออ่าคุยผ่านโทรศัพท์พอเห็นตัวจริงแล้วเห็นเฮือนชานน้องแล้วก็รับบ่ได้ก็เลยอย่าโอ้ลมกันเนาะอ่าฝากถึงพ่อพี่น้องเด้อสิอ่าสิรวยสิจนกับคนคือกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเพียงแต่เฮามีใจตรงกันนะภาษาภาษานี่แหละก็มันก็สิหังสิมีพ่อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวบ่าวสิจะพาพี่น้องเนาะอ่าสำรวจเฮือนน้องเพิ่นก็คือนี่บ้านของน้องเพิ่นเองเนาะอืมอันนี้ก็ทางขึ้นเฮือนน้องเพิ่นนั่นแหละเบิ่งเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอ่านี่ก็คือทีมงานเราเองพ่อพี่น้องอ่าบ่าวแหล่เคยลาวแล้วก็สาวบุญเปียงสาวลาว
สบายดีสบายด
โดยีโดยสบายดีเนาะ
สบายดีบ่ล่ะ โดย
โดยโดยสบายดี
ขอฝากช่องหน่อยเด้อบ่แหละเคยเล่าเด้อนี่เด้อเนาะ
อ่า โอ้ได้แล้วได้เนาะ
ทีมงานสาวโสดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ